ชนะมีเพียงหนึ่ง คนแพ้มีเป็นร้อย
ชนะคืออหังการ แพ้คือไร้ค่า
อย่าเลย
โดนด้อยค่า
เสียเวลา
ไม่มีประโยชน์แข่งไปก็แพ้
เครียด กดดัน
ฉันต้องชนะ
สู้เขาไม่ได้หรอก
ชนะคืออหังการ
แพ้มาก็โดนล้อ
โง่
ไร้สาระ
แพ้คือไร้ค่า
เราทำไม่ได้หรอก
อย่าเลยเสียเวลา
ขี้เกียจ ชนะคืออหังการ
ฉันต้องชนะ
แพ้คือไร้ค่า
เครียด
โดนด้อยค่า
กดดัน
โง่
ไร้สาระ
ไม่ การแข่งขันมีค่ามากกว่านั้น
เราได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดจากการแข่งขัน
การแข่งขันช่วยเติมเต็มความสามารถ
การแข่งขันสร้างโอกาสในการเรียนรู้
การแข่งขันฝึกความมุ่งมั่นและอดทน
มาค้นพบศักยภาพและตัวตนที่ซ่อนเร้นของเรา
เตรียมตัวคุณให้พร้อมแล้วมาเจอกัน
สวัสดี
สวัสดีครับ